วัสดีครับ เก็บชะอมกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ชะอมยอดงามๆสวยๆนะครับ อ๋อ ชะอมน้ำครับ มดคาบไข่ฝนตกหนักแล้ววะนี่ขออนุญาตวางกันครับ จากชะอมลงงามนะครับ เก็บยอดงามๆไปเลย คิดถึงแรงๆตอนหยอดน้ำเพื่อนๆ พอฝนมาครับนี่ครับก็เป็นอาหารให้เราอย่างนี้เลยนะครับ แค่เก็บสองต้นนี้ก็ แล้วมื้อแล้ววันแล้วครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็พอได้อยู่ก็พอได้กินครับ ชะอมนะครับยอดงามๆจะเก็บแค่สองต้นนี้พอนะครับมาหลังก็ไปเก็บอีก เก็บทุกวันนะครับ เดี๋ยวอ้อมไปก่อนนะ มีฝั่งที่ครับ ไม่ใช่ โอ้น้ำคมมากครับ เก็บชะอมสามต้น ก็ได้มื้อได้เวลาแล้วครับ